ถ้าเราได้ไป trekking ที่ประเทศเนปาล มันจะต้องมีสัก สองสาม วันแหละ ที่เราจะต้องผจญกับอากาศหนาวจัด คลิปนี้เป็นหนึ่งในวันเดินทางของเรา ซึ่งเป็นการเดินทางที่หนาวเหน็บที่สุดในชีวิตของเราที่เราเคยเจอ ซึ่งวันนี้วันเดียวนี่แหละทำให้เราป่วยต่อไปเป็นอาทิตย์ ป่วยจนจบทริปเลยทีเดียว
เมื่อคืนนอนหนาวมาก ปวดหัวแบบจัดๆเลย และปวดหลังท้ายทอย ต้องพยายามหาท่านอนวิธีนอน ความหนาวเป็นเรื่องใหญ่จริงๆ แต่จริงๆมันก็เข้าใจยากอะเพราะว่าเราก็มุดถุงนอนจนแบบเราเริ่มรู้สึกร้อนแล้วอะแต่ก็มันก็ยังปวดหัวอยู่ปัญหาเนี่ยคือปวดหัว มันแบบขยับกึกมันจะเจ็บปวดใช่ไหมมันก็จะตื่นมันก็เลยเป็นปัญหาเนี่ยนะแต่ว่าถ้าเรานิ่งๆได้มันก็นอนยาวๆได้เหมือนกัน แล้วก็เหมือนปกติทุกวันนะคิดว่าเดี๋ยวพอเริ่มเดินตัวร้อนๆแล้วมันก็จะดีขึ้นจนถึงหายเลยแหละ แล้วก็มาผจญโศกตอนกลางคืนใหม่นะครับ น้ำที่เคยเก็บไว้ในกระบอกเก็บความเย็นอันนี้ ก็โอเคดีอยู่ก็อุ่นๆได้ถึงเช้า แต่ว่าสังเกตแล้วว่าช่วงนี้หนาวแล้วอะชั่วโมงในการที่เก็บได้มันน้อยลง ปกติแบบรุ่งเช้ามามันยังยังอุ่นจนร้อน แต่ตอนนี้มันแค่อุ่นแบบเบาๆอะไรอย่างเงี้ย วันนี้ก็หิมะเต็มๆเลยอะคงอาจจะต้องมีออกเลทๆนิดนึงรอพระอาทิตย์ขึ้นให้มากกว่านี้ก่อน มื้อเช้าวันนี้แพนเค้กกับน้ำผึ้ง น้ำผึ้งยังไม่มา เดี๋ยวต้องพาราสักสองเม็ด โอเค การเดินทางเช้านี้ เริ่มแล้ว ยังปวดหัวอยู่แต่ก็ดีขึ้นมาหน่อย เดินตาหิมะนะจ๊ะ อ่ะ ไกด์กูอยู่ไหนล่ะนี่ อ๋อ you're there. โอเค you add more oxygen.
Yes, mountain oxygen.
เฮ้อ
Without oxygen, I'm not going to possible to E B C.
<laughs>
Very important.
เออ เป็นคนที่ดูดบุหรี่ได้ทั้งวันเลยจริงๆ เฮ้อ มองไม่เห็นอะไรเลย
ไปครับ
ไปทางไหน Morning day five.
Day five.
Morning day five.
Yes. Day five.
Okay, today we go to
Dingboche.
how far?
Uh, six to seven hour.
หก
Slowly, slowly include the lunch, tea break.
Yeah. หกถึงเจ็ดชั่วโมง six to seven hours.
Yes. Uh,
หกถึงเจ็ดชั่วโมงรวมกินข้าวด้วยนะครับ ทางแบบนี้ถ้าไม่มีไกด์ไปไม่รอด If have without guide นะ
yes.
Can't walk.
Slowly.
เฮ้ย สู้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 
Mm-hmm. Cold, cold.
กะว่าตื่นมาแดดร้อนๆจะดีขึ้น กูเดินตากหิมะซะงั้น มีหมานำตัวหนึ่งไปไหน ไปกับเราเหรอ ไปอะไรนะ เดงเดงโบเช่ today.
Hmm, Dingboche.
Yeah, ไปเดงโบเช่ with ไอ้
You have now is two guys.
<laughs> โอ้ยอยากได้ tea house มากตอนนี้ แต่วิวแม่งโคตรสุดอะเพราะมีน้องหมารอต้อนรับอีกแล้ว กระดิกหางด้วย จะไม่กัดเราใช่ไหม เดินมาพักใหญ่ เจอประตูอะไรสักอย่าง ขอให้เป็นหมู่บ้านเถอะ ตอนนี้อยากพักกินน้ำร้อนๆดูรอบๆหน่อยแล้ว ตอนนี้เดินมาสักชั่วโมงได้แล้วมั้ง เส้นทางช่วงแรกวันนี้ยังไม่ยากเท่าไหร่ แต่ก็ทำให้เพอเผลอเดินเร็ว ฮาเลยขึ้นไปซอยสามร้อยสี่เนี่ย เลยต้องค่อยๆเบาหน่อย มีคนเดินสวนมาบ้างประปราย
Hello.
ฮัลโหล ในที่สุดก็พังโบเช่ครับ เราจะไปพักกันสักหน่อยที่นี่ เดินมาประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจาก coffee break นั่นครับ ที่พักทานข้าวกลางวันของเรา ผมไม่เห็นก็ไม่รู้ละเหนื่อย
टिका भनेको चाहिँ को हो? सन्चेको छोरा भोकुमको
There was I, I met the girls from, from Scotland and they
साइलो। माइलो होइन त
yeah, you're, you're German. You don't have it that cold in Germany?
Thank you.
Yeah, we have, but it's not that cold inside. And you are getting eight hours for high, so that's the difference. Ah, yeah, that makes sense.
โคตรเหนื่อย
जेठो चाहिँ कहाँ छ?
They were from Scotland, yeah. Three girls, two girls. Yeah, okay, you're here, and the other girl, she had uh, her, her what is this? The hair on the eyes. That's is yeah, currently she was going like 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 the lady with black hair, color, and her, her fingernails were made. And what the fuck are you doing here? Why not? What the fuck? And always everything is pink. Yeah.
Oh my God, really?
Yeah.
Are they ahead of us?
Sorry?
Are they ahead?
No, no, no. Uh, they started to
हामी चाहिँ कसैपट्टि पनि छैन।
So maybe they went only to
of सिजनमा दुईटा हामी घर गइएन।
to to Namche, and then they returned.
ข้าวกลางวันครับ
I didn't expect to meet
मर्म गएर जीवित राखेर सबै झारफुक गरेर अफ सिजनमा
ตี้
भनेर
มักโคโ
We find them funny when we see them in the city, but
Yeah. Yeah. And the other girls, they were in the sea. Yeah, and the other girls, short hair, very rough, and yeah, okay, that's
Macaroni with
how do you met? I mean, you
macaroni tomato sauce.
Macaroni tomato sauce.
Yeah.
Okay. And hot drinks?
Uh,
Black tea?
Yeah, lemon tea.
Lemon tea. Okay.
Thank you.
Macaroni tomato sauce.
Yes.
Did they meet over here?
อีเหนื่อยมาก
Did they meet over here? The Scottish girls. Did they meet here?
คือ ต้องเดิน
I think they were they traveled
ฝ่าหิมะ
Wow, that's
ที่ตกหนักตลอดเวลาดูนาฬิกาก่อน
Yeah, two of them were,
เดินมาวันนี้ประมาณสองชั่วโมงสี่สิบละหกกิโลครึ่ง ตอนนี้สูงสี่พัน
Uh, right now, lemon tea.
Yeah, good now. Thank you.
With all, with all of the fat.
ทีก้าก็ก็ช่วยตลอดนะครับ เขาโอเคนะ รู้ว่าตอนไหนควรพูดตอนไหนควรพูดอะไรอย่างเงี้ย
Did you need some um,
เดี๋ยวลองดูว่ามีสักคงมีคลื่นป่ะ
So look, next time I
ได้พักสักชั่วโมงคงดีเดบอกว่าวันนี้เดินมาเกินครึ่งทางละ คือวันนี้ทางแม่งเดินง่ายอะถ้าไม่มีหิมะมันจะง่ายมาก รอข้าวก่อน มื้อกลางวันเป็นมักกะโรนีซอสมะเขือเทศ น่ากินมากๆเลย ไม่มีรสอะไรเลยเฮียมีมีน้ำตาล แค่มีน้ำตาลฉันก็อร่อยกับทุกอย่างได้ เสียดายเดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนกลางวันจะพกผงต้มยำนะ จะได้ จะได้แบบมันมาคลุกกับไอเนี่ยน่าจะอร่อยแล้ว น้ำตาลไม่เม็ดใหญ่ คลุกแล้วมันไม่ละลาย อืม พอได้ละ มักกะโรนีเขาก็ <coughs> ซอสมะเขือเทศคือเปล่าๆเลย ไม่มีอย่างอื่นใดๆทั้งสิ้นเลย จริงๆถ้ามีเนื้อแครอทหรือว่าผักบ้างน่าจะดี ไม่ใส่อะไรเลย วันนี้เหลืออีกสองชั่วโมงครึ่ง ก็ถึงอยู่แล้วล่ะ แต่ทำใจไว้แล้วว่ามันต้องเอาเรื่อง สภาพของตอนบ่ายนั้น ตอนแรกนึกว่าหิมะจะหยุดตก ตอนนี้เหมือนจะมีหมอกหนักเข้าไปอีก ทางเทิงอะไรไม่เห็นอะทำทุกกิริยาแล้วเนี่ยน่าจะใกล้มาก เหนื่อยชิบหายตอนนี้ โคตรหนาว แล้วก็หมอกลงไม่เห็นอะไรเลย โหลมพัดเย็นชิบหาย อยากถึงแล้วต้อนรับเราด้วย อย่างนี้ เนปาลไม่รักเราเลย พายุก็มา แต่เราเดินไม่ไหวแล้ว นี่น่าจะประมาณสี่พันสอง สี่พันสามเหนื่อยแทบตาย จะหยุดก็ตาย อ่าในที่สุด ที่นี่ก็คือ โลโบเช่
Sorry, Dingboche.
ดิงโบเช่
Four ten elevation.
I can't remember this name เช่มันเยอะเหลือเกิน นะครับก็ตามที่เขาบอกบอกปุ๊บลืมเลย สีแดงๆนั่นคือ ที่พักของเราคืนนี้ ตรงนี้คือ หิมะแม่งตีหน้าจัดๆว้าวสวย คืออั้นฉี่มาชั่วโมงหนึ่งแล้ว คือปวดมากนะแต่ว่าฉี่ไม่ออกไง พอจะฉี่ตรงนี้ก็ ต้องถอดถุงมือ แล้วพอถอดถุงมือ ตอนใส่เข้าไปใหม่แม่งโคตรแย่ นั่นนะครับโอ้โหดู ถึงแล้ว โอ้เหี้ยเย็นชิบหาย ถ้าไม่ปัดก็ นี่คือเหนื่อยมาก ไม่มีอากาศ แต่หน้าต่างวันนี้ดูดีหน่อยเว้ย ดูปิดสนิทดี นี่คือ ภูเขาอะไรไม่รู้แหลมเฟี้ยวเลย ดีนะ นี่เหมือนแปลงเกษตร เดี๋ยวทำอะไรสักหน่อยก็ออกไปหาน้ำร้อนกิน